วันนี้มาอัปเดตข่าวกันแบบเร็วๆครับ ของเจ้าตัว Panasonic Lumix จี เก้า Mark ทู ซึ่งเป็นกล้อง Micro Four Thirds ตัวแรกครับ ของ Panasonic ที่มีระบบโฟกัสแบบ Phase Detection เอ เอฟ เนาะจะเป็นยังไงบ้างครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ไปติดตามชมกันเลยครับ มาพูดถึงสเปคครับของเจ้าตัว Panasonic Lumix จี เก้า Mark ทู กันเนาะอย่างแรกครับตัวนี้นะครับใช้เซนเซอร์ base นะครับเป็นเจ้าตัวเซนเซอร์ Micro Four Thirds ความละเอียดที่ สิบห้า ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีเจ้าตัว Dual ไอ เอส โอ นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเซอร์ตัวเดียวกับเจ้าตัว Lumix จี เอช ซิก นะครับที่เปิดตัวออกมาช่วงปีที่แล้วเนาะตัวนี้ครับจะมีระบบกันสั่น ห้า แกนนะครับแล้วก็เคลมว่าสามารถช่วยลดนะครับได้ถึง แปด stop กันเลยทีเดียว พูดถึงสิ่งที่มันมีความแตกต่างกับรุ่นอื่นๆนะครับใน Micro Four Thirds ทั้งหมดนะครับคือระบบโฟกัสแบบ Phase Detection ครับระบบโฟกัสแบบ Phase Detection ตัวนี้นะครับมีการพัฒนามาใหม่นะครับให้ประสิทธิภาพมันดีขึ้นมากๆเนาะตัวนี้ครับจะมี Phase Detection จำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้มันมีความ advanced นะครับขึ้นพอสมควรเลย ซึ่งตัวตัวนี้นะครับสามารถ detect นะครับพวกสัตว์รถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือคนแบบโหดๆที่อ่ะเช่น ถ้าตามในสไลด์นะครับคือมันจะ track แบบสมมติคุณไปเล่น wake wakeboard อะไรพวกนี้ครับมันสามารถ track ระดับนั้นได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆแล้วทุกคนน่าจะรอคอยกับกล้อง High Speed เจ้าตัวนี้เนาะนอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบ เอ ไอ ต่างๆนะครับที่มาช่วยให้ระบบโฟกัสนะครับมันดีมากยิ่งขึ้นเป็นสิ่งที่เออถ้าตัวเนี้ยมันออกมาผมอะรอแบบรอที่จะลองได้ระบบโฟกัสแบบจัดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปถ่ายรถแข่งเอยนะครับหรือถ่ายพวก wake park เออเดี๋ยวผมจะรอลุ้นอะไรพวกนี้นะนั่นเองครับ อี เอฟ ตัวนี้นะครับจะมีความละเอียดอยู่ที่ สามจุดหกแปด ล้านจุดนะครับแล้วก็มีขนาดอัตราขยายนะครับคูณ ศูนย์จุดแปด ซึ่งก็ถือว่าเป็น อี เอฟ นะครับที่มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่มากๆเนาะนอกจากนี้ครับตัวจอหลังนะครับก็ยังสามารถ flip หน้าได้นะครับเป็น variable angle นะครับรอทิศทางความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านจุดขนาด สาม นิ้วนั่นเอง ในซีรีส์ จี เก้า ครับอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าเด่นตั้งแต่รุ่น จี เก้า Mark วัน นะครับคืออัตราการถ่ายภาพต่อเนื่องนั่นเอง ตัวนี้ครับก็เด่นเช่นกันนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเข้ามานะครับที่มันโหดขึ้นมากๆ เพราะตัวนี้นะครับสามารถรัวนะครับได้ถึง หกสิบ ภาพต่อวินาทีใน เอ เอฟ ซี แล้วก็ เจ็ดสิบห้า ต่อภาพนะครับต่อวินาทีใน เอ เอฟ เอส นะครับหรือการล็อกโฟกัสนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นการถ่ายนะครับที่ถือว่าเร็วแบบเร็วมากๆในกล้อง full frame หลายๆรุ่นนะครับแม้ว่าคุณจะใช้ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ แต่ก็จะมีข้อจำกัดที่ค่อนข้างจะเยอะ แต่ตัวเนี้ยข้อจำกัดใน หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับก็แทบจะไม่มีเลยครับ เพียงแค่ตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว e-shutter แต่เดี๋ยวเราต้องรอดูครับว่า rolling shutter ใน e-shutter ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ส่วนใครที่ไม่สบายใจก็ใช้ M shutter ได้ที่ สิบ ภาพต่อวินาทีครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใน จี เก้า ที่เฮ้ยทุกคนน่าจะแฮปปี้กันครับ ก็คือ pre-burst mode คือถ้าคุณเปิดโหมดนี้หนึ่งอ่ะแบตเตอรี่อาจจะกินขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็แต่ถ้าคุณกดนะครับกดหนึ่งทีมันจะถ่ายรูปนะครับก่อนหน้าให้คุณหนึ่งล็อตนะครับเข้าไปใน storage ใน เอส ดี card ของคุณด้วย ซึ่งมันเหมาะกับคนที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองกดเฟรมไม่ทันสักทีอะฟีเจอร์นี้นะครับบอกเลยว่าเหมาะมากๆ แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้นะครับมีระบบกันสั่นภายในตัวเนาะตัวนี้ก็สามารถนะครับใช้ได้นะครับที่ ร้อย ล้านพิกเซลเจ้าตัว High Res Mode แบบ Handheld อันนี้เป็นสิ่งที่เจ๋งสุดๆ ไปเลย ด้านวิดีโอแม้ว่าตัวนี้จะเป็น จี เก้า Mark ทู ที่อาจจะไม่ได้เน้นด้านงานวิดีโอเท่า จี เอช ซิก Series เนาะแต่ตัวนี้ครับก็ยังสามารถถ่าย ห้าจุดแปด เค ที่เป็น สี่สองสอง สี่ โฟร์ เค สี่สองสอง สิบ บิต แปดร้อย เมกรวมถึงมีเจ้าตัว Vlog นะครับ pre-install มาให้คุณภายในกล้องเลย อันนี้เจ๋งมากๆ ส่วนใครที่ต้องการ slow motion ครับ ตัวนี้ สี่ โฟร์ เค ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส หรือถ้าใครที่ต้องการ สองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็สามารถได้ได้ที่ Full เอช ดี นะครับ สี่สองสอง สิบ บิต ได้เช่นเดียวกันนั่นเอง ฟีเจอร์วิดีโอผมจำไม่ได้ว่า จี เอช หก มีอะไรบ้าง แต่ตัวนี้คือมีครบนะครับ ทั้ง Waveform Vectorscope นะครับ Zebra Pattern Red Rec Frame นะครับ มี Luminance Spot Meter มี Safety Zone Maker มี Frame Maker มี Anamorphic ดี อี Squeeze นะครับ Display บอกเลยว่าฟีเจอร์วิดีโอแม้ว่าจะไม่ใช่กล้องที่เน้นงานวิดีโอเหมือน จี เอช อะแต่คือฟีเจอร์มันโหดมากๆ ส่วนใครที่ต้องการเอาตัวนี้นะครับไปใช้ลักษณะที่เป็นเจ้าตัว ProRes สี่สองสอง ProRes เอช คิว ตัวนี้ก็สามารถ Record นะครับเข้าผ่านเจ้าตัว เอส เอส ดี ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในการชาร์จหนึ่งครั้งตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ สามร้อยเก้าสิบ รูปนะครับแล้วก็รองรับ Dual Card Slot นะครับที่เป็น ยู เอฟ เอส ทู ครับ ตัว body ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีความใช้เฟรมเดียวนะครับแบบเจ้าตัว เอส ไฟว์ Mark ทู เอส ไฟว์ Mark ทู เอ็กซ์ เลย ก็ทำให้นะครับสามารถใช้อุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็น Official ของเจ้าตัว เอส ไฟว์ Mark ทู ได้เลยนั่นเองครับ เช่นเจ้าตัว grip เลยพวกนี้เป็นสิ่งที่พานาฉลาดในการออกแบบมากๆเลยสำหรับราคาของเจ้าตัว Lumix จี เก้า Mark ทู ตัวนี้ครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหรือว่าประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว body อย่างเดียวก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสมเหตุสมผลนะ คือบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย Four Thirds ราคา เจ็ดหมื่น แต่ประสิทธิภาพมันอะโคตรคุ้มเลยนะครับกับสิ่งที่คุณจะได้ ถ้าคุณเอากล้องระดับเนี้ยไปใช้ full frame อะคุณต้องจ่าย let's say ว่า สองแสนอะแต่ในสเปคที่อาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับแต่คุณจ่ายแบบ let's say ว่าถูกลง สาม เท่าเลยแค่ เจ็ดหมื่นจาก สองแสนอะแล้วเลนส์ system นะครับทาง Panasonic ในพวก tele ค่อนข้างจะพร้อมเนาะไม่ว่าจะเป็น Pana ร้อย สี่ร้อย เอยหรือ สองร้อย เอฟ สอง ตัวนั้นก็เจ๋งมากๆ Olympus ก็มีให้เลือกค่อนข้างจะเยอะนะครับรวมถึง Sigma หลายๆตัวก็มี system ของ Micro Four Thirds ให้คุณเลือกได้ด้วยนั่นเองครับ นอกจากตัวกล้องที่เราพูดกันไปครับก็จะมีเจ้าตัวเลนส์อีกสองตัวนะครับคือ สามห้าร้อย เอฟ สองจุดแปด นะครับรวมถึง ร้อย สี่ร้อย ก็จะมีการอัปเดตตัวใหม่นะครับเพื่อให้คุณภาพดีขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข้อมูลของเจ้าตัว Panasonic Lumix จี เก้า Mark ทู เนอะบอกเลยว่าเป็นอีกกล้องอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆด้วย system ของมันนะครับสมมุติคุณจะไปถ่าย wildlife อะเฮ้ยมันดีตัวนี้มี Dual ไอ เอส โอ สามารถดัน ไอ เอส โอ นะครับขึ้นไปสูงกว่าเดิมได้ รวมๆครับบอกเลยว่าน่าใช้มากๆสำหรับสาย wildlife สาย macro อะไรพวกเนี้ยผมอยากให้ไปลองกันจริงๆครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ช่อง The Peak ผมด้วยเนาะส่วนนี้ผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ